ผู้เป็นสัตว์ ที่ ซื่อสัตย์ครับให้ไปขอข้าวกับพระแม่โพธิ์ศพบนวิมานชั้นฟ้า แต่สุนัขนั้นไซครับกลับไม่ขอแต่กลับเป็นการขโมยโดยการเอาหางทั้งเก้าครับเกี่ยวเอาเมล็ดข้าวที่อยู่บนสวงสวรรค์ชั้นฟ้าลงมายังโลกมนุษย์ โศกเห็นจึงเกิดความโกรธโมโหโกธาครับจึงได้เปี้ยงเคียวเกี่ยวข้าวไปตัดโดนหางทั้งแปดของสุนัข <laughs> สุนัขจึงเหลือหางแค่หางเดียวและนำเมล็ดข้าวมายังโลกมนุษย์ ให้ผู้คน
อะไรอะ
ได้ ใช้ชีวิตดำรงชีวิตครับและในวันนี้สี่ชาติพันธุ์ของ อำเภอบ้านกรวดครับ ไทยลาว ไทยโคราช
โอเค
กุยและเขมรครับ มีประเพณีหนึ่ง ซึ่งคือประเพณีบูชาพระแม่โพธิ์ศพครับ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว ขอรอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือต้อนรับกับเทศบาลตำบลบ้านกรวดปัญญาวัฒน์ครับ
คนอยู่ข้างใน พี่ คนอยู่ข้างใน ก็ร้อนนะเนี่ย มีแพนด้านอน